กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะกลับมาเจอกันอีกแล้วกับแอดบีบี้หรือเบเบ้สลัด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 นั่นเอง กับเกมโอ้ สาวทำนั่นเอง ดูแค่นี้ดูตูดก็รู้ <laughs> กับทุนน้อยนะทุนน้อยนะสี่เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดร้อยสี่สิบเอา bet เท่าไหร่ดีเอา bet เท่าไหร่ดี ล่าสุดขยับหัวลงก่อน bet เท่าไหร่ดีสิบบาทกรุบกรุบ ไปเลยห้าสิบหมุน โอ้อย่าว่าเข้าเลยนะ scatter โอ้โห เสียดายเว้ยเอ้ย ขอให้ได้ขอให้โดนนะจ๊ะขอให้ได้ขอให้โดน วันนี้เล่นสาวถ้ำทั้งสองช่องเลยนะจ๊ะช่องหลักก็ลงสาวถ้ำบวกปัวปะ อ้าวบวกเกือบแสนโอ้โห คูณถี่คูณหนักมาแตกดอกสุดท้ายแต่ซื้อเอาหรอกซื้อเข้าไป เกือบสู่ขิดเหมือนกันนะเกือบซื้อ ซื้อ ดวงจู่บุญหมดสองรอบมาได้สุดท้ายรอบที่สามนะซื้อนะเข้าโอ้ บวกไปเจ็ดหมื่นอ้าว โอ้วันนี้ ถ้าถ้าดูท่าก่อนถ้าถ้าไม่ดีก็จะซื้อเหมือนกันนะ <laughs> ดูก่อนดูก่อน ซื้อกลุ่มกลุ่มวันนี้เอาติ่งมาเล่นติ่งเจ็ดร้อยกว่าบาท โอ้โหเจสวยงาม ใครที่ยังไม่กดติดตามนะฝากกดติดตามกด subscribe เบเบ้สล็อตด้วยนะจ๊ะใครอยากขอเกมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้มาเลยเดี๋ยวเบเบ้จัดให้บอกด้วยนะว่าเกมอะไรทุนเท่าไหร่เล่นยังไงมีสูตรก็บอกกันมา เดี๋ยวจะพิสูจน์ต่อว่าจะปัวหรือเปล่า <laughs> แต่เบเบ้เล่นเกมวัวก็คือ สูตรสูตรสลับ bet งงสลับ bet จนวัวงงสลับ bet ไปขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ขึ้นสุดห้าร้อยอ้าวเข้า bet ห้าร้อยนะจ๊ะบอกเลยเออสูตรนี้ทำมาสี่คลิปแล้วนะ เล่นมาสี่รอบแล้วนะมันเข้านะมันเข้านะ <laughs> หรือเรา หมดจบเกมไม่ใช่ว่าหมดสิจบรักเอ้ยจบอะไรวะสาวถ้ำเนี่ย ไปต่อบัวปะไปต่อบัวไหมเดี๋ยวจะเล่นแบบนั้นได้ดู <laughs> ติดตามไว้ โอ้โหไวมาขนาดนี้สวยงามสองร้อย <laughs> สวยต่อด้วย scatter ยิ่งจะสวย อีกหนึ่งอีกหนึ่งว้าวโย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 ขอสองตัวได้สองเต้นขอตัวเดียวได้สองตัวเลยอ้าวโอ้โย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 เฮ้ยสวยงามจริงๆเลย โอ้ ขอให้ได้ขอให้โดนนะอุตส่าห์ได้เข้ามาแล้วนะอุตส่าห์ได้เข้ามาแล้วขอให้ได้ด้วยนะ โอ้โห เออหน้าทองหน้าทองช่องแรกโอ้อ้าวเอ้ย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 จะได้ โอ้โหหน้าแดงหน้าแดงหน้าชมพูหน้าทองโอ้โหหน้าแดงช่องแรกโอ้โหอุตส่าห์ได้เข้ามาน้ำตาจะไหลเข้าเข้ามาหกตัวได้สามร้อยกว่าบาท อุตส่าห์ scatter เข้ามาต้องหกตัวแบบไม่ซื้อด้วยนะ เข้าเองนะ โอ้ย ขออีกนิดนึงเถอะแตะพันให้หน่อยแตะพันให้หน่อย แตะพันให้หน่อยแต่เราก็ bet สิบบาทเองนะทุกคนนะโอ้ติดติด bet เล่น bet หนักแล้วมาเห็นโอ้โหได้แค่นี้โอ้มันก็ได้เยอะอยู่นี่ <laughs> ก็ bet สิบบาท โอ้ เออ เออ โอ้โห เป็นยังไงเป็นยังไง สวยงามตามท้องเรื่องปะสวยงามตามท้องเรื่องปะ โอ้โห เออ จัดไป ขยับไหม ขยับ bet ไหมหรือซื้อ ติดนะเรานะติดนะติดนะติดซื้อนะเรานะ โอ้โหเราก็บวกขึ้นมา สองพันห้าร้อย แล้วนะจากเจ็ดร้อยนะอ้าวเออขยับค่อยๆเป็นค่อยๆไปขยับขยับไป ไม่เล่น bet ซ้ำจำสูตรไม่ได้ <laughs> โอ้ยเนาะ อืมเออ ยังไงยังไงยังไงจ๊ะพี่จ๋า โอ้โหโอ้โหโอ้โห อืม เออ บ้าตายจะบ้าตาย ขออีกนิดหน่อยโอ้ยสิบช่องแรก โอ้ย โอ้ย แอะวะแอะวะแอะวะแอะโอ้ยโอ้ยโยโยโย โอ้ย โอ้ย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 เออร้อยแปดสิบโอ้โหคูณหน่อยหลายๆโอ้ยหน้าชมพู ช่องแรก โอ้ย จะบ้าตายจะบ้าตายจะบ้าตาย หน่อยเถอะหน่อยเถอะหน่อยเถอะโอ้ยเคช่องสองงั้นสุดจอ โอ้โหดอกนี้แปดสิบเจ็ดบาทเออดอกฟ้าดอกฟ้าเอ้ยดอกฟ้าหน่อยดอกฟ้าดอกฟ้าโอ้ยอยากได้ดอกฟ้า โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเออเออ ไหลๆหน่อยไหลๆหน่อยเฮ้ยไหลน้อยแต่ไหลนะไหลน้อยแต่ไหลนะ โอ้โหขอละขอละหน้าทองหน้าทองอ้าวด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 าว scatter scatter เข้าแล้วใน bet สามสิบด้วยใน bet สามสิบด้วยเข้าเองนะจ๊ะเข้าเองไม่ได้ซื้อนะจ๊ะ <laughs> เอาเกลือโอ้อะไรวะโอ้อะไรวะเกลืออีก โอ้โหน้ำโอ้โหน้าเขียว สวยสวย สวยงาม สวยจังเลย เฮ้ยสวยงามเอ้ยโอ้โห หลายๆหน่อยหลายๆหน่อย โอ้ย เพิ่งดีใจไปเมื่อกี้โอ้ยหน้าม่วง โอ้ยหน้าแดงช่องเล็กหน้าแดงช่องเล็กโอ้ยแป้นจะแตก ไหลๆหน่อยเถอะไหลๆหน่อยเถอะโอ้โห อีกนิดเดียววายสวยงามเออมา โอ้โหไหลน้อยแต่ไหลนะ เจ เค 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 เคโอ้โหหน้าเขียวทั้งเคทั้งแหม่มโอ้ยเนาะ <laughs> มาศูนย์แท้โอ้ยคนภาคกลางนะ <laughs> โอ้ยปะโถปะถัง อู้แต่ได้เยอะแล้วนะคะ ทุนน้อยนะจ๊ะทุนน้อยเนาะทุนเจ็ดร้อยนะจ๊ะทุนเจ็ดร้อยนะจ๊ะโอ้โหเป็นยังไงเป็นยังไง <laughs> โอ้ย อีกนิดไหมขยับอีกนิดไหม อีกนิดอีกนิดเถอะอีกสักสิบหมุนเนาะ ไหนๆก็บวกแล้ว เพื่อมันจะปัวกว่าเดิมเพื่อมันจะปัวกว่าเดิม ขอละนะขอละนะ โอ้โหโอ้โหโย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  โอ้โหเจ โอ้ยเจ็บปวดนะเจ็บปวดนะ โอ้โหน้ำตาจะร่วงน้ำตาจะร่วงเออ ไหลก็ยังไม่ได้เท่าเบ็ดเลย <laughs> เออไหลแล้วได้แล้วเว้ยเออ ขอละโอ้ยหน้าทองหน้าชมพูเอ้ยไม่ใช่หน้าเขียวหน้าชมพู <laughs> บอดสีเลยเห็นสีเขียวเป็นสีทองได้ไงวะโอ้คนละขั้วเลย โอ้เป็นยังไงบ้างทุกคน พอแล้วนะทุนเจ็ดร้อยนะบวกมาสามพันสามโอ้โห ไม่น้อยนะจ๊ะไม่น้อยนะจ๊ะหยุดให้เป็นนะจ๊ะหยุดให้เป็นนะ ผสมเล็กผสมน้อยไปไปต่อเกมหน้าเดี๋ยวมันจะดูดคืน <laughs> ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้เบเบ้สล็อตด้วยนะจ๊ะทุกคนนะช่องนี้เป็นช่องสำรองเบเบ้ เอ็กซ์ สอง เองแล้วก็มีเบเบ้สล็อตช่องหลักนะจ๊ะหรือใครอยากขอเกมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาเลยเดี๋ยวเบเบ้จัดให้นะจ๊ะวันนี้ก็บวกแล้วปัวปะเล่นสาวถ้ำสองช่องเลยวันนี้สาวถ้ำก็คือบวกอยู่ลองนะจ๊ะลองกันดูอ้าวเจอกันคลิปหน้า เบเบ้สล็อตจ้า